ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ทุกคนวันนี้พี่หมอน้ำหวานมาสักการะองค์หลวงพ่อขาววัดตโนดนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แถวบ้านพี่หมอน้ำหวานนะคะ ก็คลิปนี้เป็นความเชื่อถ้าใครนะคะ ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วเคยรู้จักท่านเคยมาสักการะและศรัทธานะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ให้3ใบ คุณเลือกไพ่1ใบนะ แล้วมาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ พี่หมอจะเปิดให้เห็นต่อหน้าแล้วก็สดๆตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อรับพลังงานดีตั้งจิตอธิษฐานและดูคลิปนี้นะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลยนะ มาดูกันสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับไพ่ใบแรกมาดูกันปุ๊บ ว้าวไพ่ Wheel of the Future สำหรับใครนะคะกำลังวางแผนที่จะซื้อรถ คุณจะได้รถนะคะ คุณกำลังวางแผนอยากได้ทรัพย์สินบ้านที่ทางของชิ้นใหญ่ในเร็วๆนี้ หรืออาจจะเป็นในช่วงปีนี้จะสำเร็จนะคะ อยากเก็บเงินก้อนหลักแสนหลักล้าน คุณจะได้เก็บอย่างแน่นอนสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกนะคะ ยินดีด้วยพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ โอเค มาดูใบถัดไปสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2มาดูพลังงานกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ใบที่2พลังงานของไพ่บอกว่า ว้าวอัศวินดาบนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดหรือสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ จะสำเร็จจะมีโอกาสดีๆเข้ามาจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอน พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ไปแล้วขอให้คุณโชคดีแก้ไขทุกปัญหาได้ และมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะ โอเค มาดูใบถัดไปเป็นใบสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรเอ่ยใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้ายใบที่3ค่ะ ว้าวใบที่3ไพ่3ถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลอง คุณกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ คุณจะได้รับข่าวดี เป้าหมายที่คุณกำลังอยู่ทำอยู่จะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินความรักสำหรับเรื่องความรักกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่จะได้แต่งงานการงานจะถึงเป้าหมายทำยอดได้ดีลงานก้อนใหญ่สำเร็จมีข่าวดีเข้ามานะคะส่วนเรื่องการเงินรอคอยเงินก้อนใหญ่หลักล้านหลักแสนคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นใครผ่านมาแล้วและเห็นไพ่ใบที่3แล้วคุณเลือกไพ่ใบนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ พี่หมอก็ยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ support กัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ